ตอนนี้ก็มาถึงแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ นี่เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจระดับแนวหน้าของจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะคะ แล้วก็มีมุมมองดีๆ แล้วก็แน่นอนค่ะ ตัวอย่างและผลลัพธ์ของการทำ CRM และ CSR นะคะ ที่เราเห็นอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยมาให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เรียนรู้กันอีกหนึ่งเคสค่ะ วันนี้ต้องขอสวัสดีพี่แซนก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ให้พี่แซนแนะนำตัวกับทุกๆท่านอีกทีค่ะ
สวัสดีครับผมสักกะชานรานนท์ เป็นประธานบริษัทสอรุณคอนกรีตนะครับบริษัทเราก็ดำเนินธุรกิจมากว่า 40 ปีละ ดำเนินธุรกิจทำเกี่ยวกับเรื่องของเสาเข็มผลิตภัณฑ์ Precast Concrete นะครับแล้วก็เป็น ท่าทรายกับโรงโม่หินนะธุรกิจของเราส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวงจรของก่อสร้างเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะเราจึงเลือกพี่แซนค่ะ มาเป็นอีกหนึ่ง case study นะคะในการพูดคุยถึงการทำกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ เพราะว่าธุรกิจของพี่แซนเนี่ยดูแล้วจะมีบทบาทต่อพื้นที่ในวงกว้างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดยรอบนะคะ หรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นในด้านของสิ่งแวดล้อมเอ่ยเราจึงอยากจะเห็นมุมมองจากพี่แซนในวันนี้ค่ะว่าในส่วนของ
ครับ
คำนิยามหรือว่าความหมายในทัศนคติของพี่แซนเองในเรื่องของกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรม เพื่อสังคมของธุรกิจ
ครับ
ของพี่แซนค่ะ
จริงๆในวงกว้างเลยเหรอครับ ก็ธุรกิจของผมก็จะเป็นธุรกิจของครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ผมเป็น generation ที่2ของครอบครัวแล้วก็ธุรกิจผมก็ได้รับ การสนับสนุนจากคนในท้องถิ่นในจังหวัดอุตรดิตถ์นะมา40กว่าปีแล้วทีนี้ถามว่า
ค่ะ
ในส่วนของนิยามในเรื่องของคำว่า CRM กับ CSR
ค่ะ
ผมเองเนี่ย จริงๆแล้วมีความคุ้นชินกับกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำมาอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า ลักษณะของ CRM ที่บริษัทเนี่ยนำไปปรับใช้ เราอาจจะไม่ได้เน้นถึงทฤษฎีนะฮะวันนี้ผมก็อาจจะเป็นลักษณะของการแชร์ประสบการณ์ละกัน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราเนี่ย CRM เราได้นำมาปรับใช้ส่วนใหญ่แล้ว มันเป็นเครื่องมือหนึ่งเนาะในการนำมาใช้พัฒนาสานความสัมพันธ์ของลูกค้าที่เราเลือก
ค่ะ
นะฮะ CRM ส่วน CSR เนี่ย ผมเองก็ได้เห็น ธุรกิจดำเนินมา30กว่า40ปีแล้วก็จะเห็นคุณพ่อได้ดำเนินกิจกรรมทาง CSR ซึ่งที่เข้าใจ concept ก็คือว่าน่าจะเป็นลักษณะของการนำกำไร คืนสู่สังคมนะฮะแต่จะคืนในรูปแบบลักษณะไหนจริตของผู้ประกอบการเป็นยังไงแล้วก็เป้าหมายของรุ่นคุณพ่อไปเป็นยังไงผมก็อาจจะเดี๋ยวค่อยๆแชร์
ค่ะ
ทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยินดีแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะ
ได้ค่ะ
แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็อยากจะนำเสนอให้มุมมองของเราเนี่ยลองดูเผื่ออาจจะแบบเป็นไอเดียหนึ่งให้กับสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ในยุค 4.0 เนาะโอเคครับ
อืม ได้ค่ะวันนี้ก็รับรองว่าจะได้เห็นมุมมองจากพี่แซนแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญคือเราเห็นตัวอย่างกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะทราบว่าพี่แซนคิดว่ามันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการที่เราจะต้องทำไม่ว่าจะเป็น
ครับ
CRM และ CSR ขององค์กรของเราหรือว่าบริษัทของเราอะค่ะพี่แซน
ในส่วนของ พี่แซนเองนะเข้าใจว่า จำเป็นมาก แต่ในระดับความสำคัญเนี่ยจำเป็นมากแค่ไหนเนี่ยเราตอบไม่ได้มันเป็นความรู้สึกเนาะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถามว่าในรูปแบบของการตลาดเนี่ยธุรกิจพี่เป็นธุรกิจที่แสวงหากำไรเพราะฉะนั้นถามว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่ได้เข้ามาโฟกัสเรื่องทฤษฎีตัวนี้นะเพราะว่า CRM เนี่ยแล้วธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่ต้องทำกำไรเพราะฉะนั้นการทำกำไรเนี่ยมาจากไหน กำไรก็มาจากความภักดีของลูกค้าเพราะฉะนั้นถามว่าความภักดีของลูกค้าเนี่ย มาจากไหนล่ะ
อืม
ความภักดีของลูกค้าก็มาจาก ความพึงพอใจของลูกค้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความพึงพอใจมันคือกระบวนการดำเนินธุรกิจกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้เกิดขึ้นแล้วถามว่าไอ้กระบวนการต่างๆที่จะทำให้เกิดความพึงพอใจของลูกค้าน่ะมาจากอะไร
อืม
เขาก็ต้องแน่นอนแหละเขาก็ต้องมาจากสิ่งที่เราผลิตคุณภาพ เราต้องผลิตสินค้าให้มีคุณภาพ
คุณภาพ ค่ะ
และก็บริการอย่างจริงใจและตรงไปตรงมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่าการบริการให้มีคุณภาพแล้วลูกค้าเกิดความรู้สึกที่ดีนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันจะไปต่อแบบไหนล่ะ
อืม
แน่นอนล่ะมันก็ต้องไปต่อที่ผลลัพธ์สุดท้ายคือเรื่องของการนำเอา ธุรกิจเราเนี่ยไปใส่ในเรื่องของ know how เรื่องความรู้ knowledge เรื่องการบริการการผลิตสินค้ายังไงให้มีคุณภาพซึ่งกระบวนการทั้งหมดตรงนี้แหละ
ค่ะ
พี่เข้าใจว่ามันคือการทำให้ลูกค้าเกิดความภักดีเกิดความพึงพอใจสูงสุด
อืม
ในมันเขาเรียกว่า CRM เป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการลูกค้า
ค่ะ
เนาะแล้วปัจจุบันนี้ก็ได้มีการนำเครื่องมือต่างๆของการตลาดเนี่ยมาใช้กับ CRM ในรูปแบบทางเทคนิคกลยุทธ์มีเยอะเดี๋ยว
อืม
ขออนุญาตค่อยๆเล่าเป็น part ๆดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะก็เล่าให้เราฟังไปทีละน้อยกันละกันนะคะและในส่วนของ
ครับ ครับ
CSR ล่ะคะพี่แซม
CSR เนี่ยต้องเล่าอย่างนี้แล้วกันว่าจุดที่บริษัทเราเกิดมา 40 ปีเนี่ย เปิดบริษัทดำเนินธุรกิจมากว่า 40 ปีละ ผมได้สานต่อนโยบายจากคุณพ่อเนาะคุณพ่อก็เป็นผมก็ใกล้ชิดกับเรื่องของศีลธรรมเรื่องของวัดเรื่องของอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ทีนี้ถามว่ากระบวนการในการดำเนินธุรกิจระหว่างเราได้นำกำไรไปตอบแทนคืนสังคมเนี่ยผมก็ได้สานต่อจากคุณพ่อคุณพ่อมี
ค่ะ
concept อยู่ concept หนึ่งก็คือว่าวันนี้ เราทำธุรกิจเนี่ยเรานำทรัพย์มาจากแผ่นดิน
อืม
คุณพ่อก็จะฝากไว้เลยว่าถ้ามีโอกาส ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินก็เอาทรัพย์เนี่ยกลับไปตอบแทนซะ เพราะฉะนั้น mindset ตรงนี้มันได้ถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่
ค่ะ
ผมดำเนินธุรกิจต่อจากคุณพ่อมาเป็น10กว่าปีเนี่ยผมก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการ เลี้ยงตั้งเลี้ยงโรงทานก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วก็ จริงๆเยอะ ขออนุญาต
หนูก็เชื่อว่าเยอะ
ในเรื่องของ เราตอบแทนตั้งแต่ในเรื่องของภาครัฐเอกชนเนาะแล้วก็ประชาชน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทุกส่วนเนี่ยเราก็จะมีการจัดตั้งกิจกรรมในเรื่องของวัดเราไป นำคอนกรีตไปถวายไปบำรุงพุทธศาสนาเป็นหลัก
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็มีการจัดตั้งโรงทานให้กับชุมชน
ค่ะ
หรือในหน่วยงานราชการที่มีการขอสนับสนุนมาเราก็ยินดีแล้วก็ปฏิบัติต่อมาจากรุ่นคุณพ่อละ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถามว่าใน CSR ปัจจุบันล่ะ พี่กลับมีมุมมองที่เพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าวันนี้บริษัทเราดำเนินธุรกิจมาแล้วเนี่ย วันนี้เราได้นำระบบ CSR เนี่ยไปส่งเสริมชุมชนคนที่เขาเติบโตมากับเรา ผลักดันให้เราเติบโตมาทุกวันนี้ให้เรามีกำไรให้เรามีบริษัทที่เข้มแข็งมายาวนานกว่า
ค่ะ
30-40 ปีเนี่ยอย่างไร
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งต่างๆที่เราได้นำกลับมามองมุมใหม่เนี่ยก็คือว่า ซัพพลายเออร์ ที่เขาเคย ส่งสินค้าให้เราก็ดีแล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยได้นำ
ค่ะ
CSR มาใช้กับในองค์กรเรา
อืม
การปรับ mindset ให้ knowledge ให้ know how ในการนำเอาองค์ความรู้พวกนี้ไปสานต่อให้กับชุมชนแล้วสุดท้ายบริษัทเราเนี่ย ก็ได้ส่งเสริมให้คนในองค์กรของเราแล้วก็ในชุมชนเนี่ยเขามี mindset ใหม่ แล้วเขาก็ได้ส่งเสริมให้เราอย่างเขามี feedback กลับมาว่าเฮ้ยบริษัทสอรุ่นเนี่ย
ค่ะ
ช่วยให้ความรู้เขาสุดท้ายเนี่ยเขาก็มาช่วยกันออกแบบให้บริษัทเราเนี่ยออกแบบผลิตภัณฑ์บางอย่าง
อืม
แล้วก็มีวิธีการจัดการบางอย่างในบริษัทอย่างล่าสุดตอนนี้เนี่ยสินค้าของเราเนี่ยก็เริ่มมีการรณรงค์ไม่ใช้ไม้เพื่อลดโลกร้อน
ค่ะ อืม อ่า
ก็ได้ผลมาจากที่เราเนี่ยไปส่งเสริมชุมชน
ค่ะ
ให้ know how เขาให้ knowledge เขาแล้วเราก็ทำตัวเป็นเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานขอความรู้ขอคำแนะนำต
อ่าค่ะค่ะ
ลอด อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยอยู่กับชุมชนในอีกรูปแบบหนึ่ง
อื ม
เมื่อก่อนเราเคยคิดว่าเราต้องอะไรเราก็ต้องไปให้เป็นสิ่งของแต่จริงๆวันนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมได้รับจากชุมชนกลับมาเป็นเรื่องของที่เราให้ในยุคใหม่คือให้ know how ให้ knowledge แล้วกลับกลายเป็นว่าเราได้รับคำแนะนำดีๆจากชุมชนกลับมาเนาะอันนี้ก็ผมก็ถือว่าก็เป็นอีกมุมหนึ่งเล็กๆที่บริษัทเราได้นำเอา know how knowledge ไปทำเรื่องของ CSR
ค่ะ
นะแล้ววันนี้ก็ได้ feedback มาจาก คู่ค้าของเรา เขาก็บอกว่าเฮ้ยบริษัทคุณเนี่ย ทำไมไม่มีไม้มาใช้รองสินค้าแล้วเหรอ
อืม
ผมก็บอกว่าอันนี้มันเป็น ผลิตผลทางความคิดจากบริษัทที่เราเนี่ยไปส่งเสริมชุมชนแล้วชุมชนเขาก็ให้ไอเดียมาว่าทำไมคุณไม่ลองทำแบบนี้ล่ะแบบนั้นล่ะเราก็ลองมาปรับใช้ยุคตาม concept ของไคเซนด้วยเราก็มีมุมมองเกิดขึ้นใหม่มีวิธีการจัดการแบบใหม่เราก็เลยได้ผลลัพธ์ใหม่ๆแล้วก็เล่าให้ลูกค้าฟังว่ามันเป็นแบบนี้ลูกค้าเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย ภูมิใจว่าบริษัทคุณทำแบบนี้ให้กับองค์กรทำให้กับสังคมเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็แอบรู้สึกดีใจเพราะว่ารุ่นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาเนี่ยเราก็เติบโตมากับคำว่าศีลธรรมอยู่ใกล้ชิดคุณพ่อเข้าวัดเราก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะไปทางไหนเราก็รู้สึกว่าเออต้องไปทางนี้นะทางนี้ทางนี้ทางวัด
อืม
อย่างเดียวจริงๆแล้ว CSR เป็นการจัดการวงกว้างแล้วก็ลึกซึ้งมากกว่านั้น